นายวันชัยสอนศิริ อดีตสมาชิกวุฒิสภา โพสต์ข้อความถึงพระมหาวุฒิชัยวชิรเมธี หรือท่านววชิรเมธี พระนักเทศน์ชื่อดัง โดยระบุว่าท่านวธรรมะย่อมชนะอธรรม ใครจะเล่นกับเทวดาตนใดอย่างไรก็ว่ากันไป แต่สำหรับท่านวเท่าที่ผมเห็นวัตรปฏิบัติของท่านตลอดมา เป็นพระนักเทศน์ สอนตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขายธรรมะอย่างเดียวเพียวๆ เฉกเช่นหลวงพ่อปัญญา หลวงพ่อพุทธทาสไม่ใช่พระอมน้ำมนต์พ่นน้ำหมากปลุกเสกเลขยันต์ถือว่าเป็นพระน้ำดีในยุคสมัย อาจจะผิดพลาดบกพร่องก็เป็นวิสัยของมนุษย์โดยทั่วไป โดยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ผมเชื่อว่าท่านวไม่ได้ผิดอะไร คนที่เป็นพระมาถึงระดับนี้ ถ้ารู้ว่าขบวนการของดิไอคอนเป็นขบวนการต้มตุ๋นหลอกลวงฉ้อโกง หรือเป็นแก๊งทุจริตผิดกฎหมาย ท่านคงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวแน่ และคงไม่เข้าไปซ่องเสพกับทุรชน แต่ที่รับนิมนต์ไปเทศน์ไปบรรยายก็ตามวิสัยของพระโดยทั่วไป ไม่ได้รู้เห็นเป็นใจในการต้มตุ๋นของเขาหรอก ไปเทศน์แล้วก็อาจจะอวยบ้างพาดพิงถึงเขาบ้าง แตะโน่นแตะนี่ถึงบริษัทเขาบ้าง ก็เป็นธรรมดาของนักเทศน์นักบรรยาย หาได้มีจิตใจที่ไปสนับสนุนขบวนการของเขา และการถวายเงินเพื่อกิจกรรมของท่าน ก็เป็นเรื่องปกติเหมือนเศรษฐีคนมีเงินมีทองทั่วไป ใครจะล่อดิไอคอน ล่อบอสคนไหนก็ว่ากันไป ไม่ได้หมายความว่าคนไปเกี่ยวข้องจะต้องผิดและเลวทรามต่ำช้าไปทุกคน ทนายความของบอสก็ออกมาชี้แจงตอบโต้กันโครมโครม เขาต้องผิดด้วยหรือเปล่าก็ไม่ใช่ ใครจะกร่างจะหาเงินจะหิวก็ดูหน่อยว่าแสงมันมืดหรือบอด หรือจะเอามันตามกระแสเล่นเทวดาไม่พอ ล่อพระสงฆ์องค์เจ้าด้วย จะได้ดังระเบิดระเบ้อครับบ้านครับเมือง ชี้เป็นชี้ตาย ว่าไอ้โน่นก็ผิดไอ้นี่ผิด ยิ่งกว่าศาลเสียอีก โอ้ย ใหญ่โตกันเหลือเกิน กัมมุนาวัตติโลโก